สการจ้าปู่
สาธุสาธุ
โค้งสุดท้ายบอกวันนี้ปู่
คงรู้ไทยแล้วไอ้ โทรไป วันสิรับก็รับเลย เดี๋ยวเราต้องมากับ
หนูค่าอัน ค่าอันเฮ็ดเวียกอยู่ก็เลยอ๋อปู่โทรมาหาตัวนี่สงสัยมีช็อตเด็ดช็อตเด็ดบ่ซั่นดอก
ไอ้ แล้วอัน เอาเลขสองตัวให้เรากันนึง
โอ้แล้วลูกชายปู่ฝันนำบ่ค่ะ
มันว่าฝันว่าพอได้ เงินมานะ
อื
มัน
ม
ที่เขาแล้วสันนี้
เข้าหั่นแล้วปู่ ฝันว่าได้เงินติ
มันว่า ฝันว่าพ่อได้เงินเนี่ยนะ
โอ
โอ้
้
เลข แนวเลขวันนี้มันหลายตัวอยู่อันต้องที่เข้าตัวไหนสนอก
กะ
แล้วว่า แต่ว่าที่นั่นเนี่ย เก้าศูนย์กับแปดศูนย์นี่แหละ
นั่นบ่เก้าศูนย์กับแปดศูนย์
อืมไอ้เก้าสองกับเก้าสามมันซีดห้าตัวเด้ กับห้าสาม
โอ้เก้าสองดังดังปู่
เอา เก้าสองคือยังไงแต่ว่าปีฝุ่น
เนี่ยมันดัง ผู้ถือผู้ถือก่อนก็สิได้อยู่ละมั้ง
โอ้ผู้อื่นก้อนก็สิได้
บัดนี้อัน เสี่ยเสี่ยใหญ่เฮาได้ตัวใดล่ะปู่
เพิ่น เรียนตัวเดียวเพิ่นเรียนเก้า
วิ่งเก้าตัวประกบคู่บ่มีแน่บ่
บ่
อ๋อวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะ
งวดว่าหันแล้ว อืมว่าหันแล้วตัวร่องเนี่ย ก็ได้
ศูนย์ติ
ร้อยกว่าล้าน
ร้อยก็ล้าน
โอ้ย อืม ก็สร้างตัวเอาที่ที่ร่องที่ยังตอนขนาด เป็นตัวร่องก็ได้ร้อย กว่าล้านมันมัน
บาโธ สุดยอดเล่าอีหลีเนาะปู่เนาะ
วันเราที่ เฮ็ดบุญซ้ำเจ้าของตายที่ใดนั่นเราก็ได้แปดสิบกว่าเลยไง
ป้าเสียเร่งน่ะแปดสิบกว่าแล้วบ่ปู่
แม่น
โอ้อยู่หลายแล้วตัวนี้เนาะเพิ่นก็ทำบุญแล้วช่วงบั้นปลายโค้งชีวิตเนาะปู่เนาะมีแต่ทำบุญเท่านั้นแล้ว
เอาแต่ที่เอาแต่ที่ได้แบบใดว่าจะได้ทำบุญเรา
เฮ้ยเราก็ได้บุญหลายค่ะเราว่าเราสร้างหลายอย่างแฮง
เออ ท่านก็เหมือนว่า ท่านบอกว่าสม
อืม
บ่ต้องท่านหลานเราดอก
แม่น
ลูกหลานเรา เราให้ลูกหลานเพื่อ สามสิบสี่สิบล้านเนาะ
เฮ้ยลูกหลานเราก็ สุขสบายแล้วป่านนี้
อืม ซุ่มไป เองเรียนอยู่อังกฤษอยู่เมืองนอก เขาก็บ่มีไฟเลื่อน
บ่แล้ว
ของ เงินบ่น้อยๆเนาะ
จ้ะ
ได้ร้อยล้านนี่ก็ว่าหลายแล้วจึงเอา
โอ้ยเอาสิบล้านนี่ก็ถือว่าเอาจักห้าสิบล้านนี่ก็ถือว่าหลายแล้ว
อืม
มันจะต่อยอดไปเรื่อย
อืมเอาไปให้ซุ่มลูกหลานกินดอก ถึงได้ดอกมันไปแห้งแล้ว
ๆแม่น แม่นต่อยอดไปหาธุรกิจมาหมุนแล้วให้มันได้หลายๆขึ้นเนาะ
ขนาด อืมเป็นสิบกว่าล้านปานหนึ่งแต่ดอกมัน อันดอกรวด
จ้าปู่
เป็นดอก ดอกก็หาดอกก็หกก็ได้
อืมแม่น
น่าจะออกก็หลายดอก
จ้าเอาบัดนี้งวดนี้เลขเข้าตัวใดล่ะปู่ โค้งสุดท้าย
ไอ้ เก้าสองครับ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสามห้าสาม
เก้าเก้าสอง เก้าหนึ่ง
เก้าสาม เก้าสาม
เก้าสาม
ห้าสาม
ห้าสาม
เก้าศูนย์แปดศูนย์เท่านี้ล่ะ
เก้าศูนย์ แปดศูนย์ปู่เน้นตัวใดบัดนี้
ผู้เกิดมากูเก้าศูนย์เลย
ปู่มักเก้าศูนย์
เน้นเก้าศูนย์
วงกลมแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม งาน
มาตรงกันกับเสี่ยใหญ่เสี่ยเหล่งตัวนี้ ทุนวิ่งเก่า
ไอ้ เขาอยู่บ้านน้องผือนั่น ก็ว่า ถ้ากันออกตัวนี้ ไอ้คันปูมา บอกได้เด้อ
อันนี้ก็จะปู่
คันออกหนึ่งเก้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งปูมา โซ่ ไอ้นี่เด้อว่าสั่นบอกไอ้
<laughs>
ผู้อยู่วัด
จ้า โทษในเด้อตี
อืม พระเจ้าก็ มักบ่หลายตัวเลย ก็ คันเก่ามากงวดนี้ เฮ้ยมัน จับว่างโพดไอ้เสียเร่งเนี่ย
อืม
เราเรียนมาเป็นหมื่นล้านเนาะ
โอ้ยเล่าสุดยอดเลขวิ่งเนาะปู่เนาะ
อืม ตั้งแต่งั้นนั่น ไอ้ หุ้นกันกับปล่อยเปรตหนึ่งเราก็ได้ เดือนหนึ่งได้เป็นร้อยล้านคนนี้
โอ้ยเอาลงทุนไว้ทุกหม่องเนาะปู่เนาะกินดอกไปเรื่อยๆเอากำไรเอานี่ไปติ
เราโอนให้ซุ่มลูกสาวลูกไข่ เนี่ยปัญหาที่เราบ่ ยังบ่ยื่นน้ำเราโอนใน ไอ้อยู่อังกฤษนี่ก็ ปล่อยเปรตแล้วก็ ยังอีก สองสามหม่องของเรา
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเด้
อืม เราเห็นเจ้าว่าที่มือใดวะนะเราว่า มันชีวิตคนมันเหล่าแน่บ่ได้เหรอท่านเขาก็เลย
<laughs>
เฮ็ด
แมนแมนปู่
ใบ ปลูกขึ้นเตาเรา
บั้นปลายชีวิตไม่มีอะไรมากมายมีแต่ทำบุญเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเราโอ้ยทำบุญตั้งแต่ เป็นโรงพยาบาลนี่ก็พอแห้งแล้ว
จ้า
วัด ไปตามวัดวัด ไอ้ มันกัน ว่าไปวัดหลวงพ่ออีอัน ไอ้ คุณใหญ่ เอียงเลยทางระยองทาง อืม วัดหลวงพ่ออีเนี่ย
จ้า
เขาไปตามวัดละตามภาษาผู้เฒ่าละ
อืม
ยังไง เขาว่าไปหนีจากวัดดอก
จ้า ทำวัดเขาวัดทำโรงพยาบาลทำนั่นอย่างดีติปู่เนาะ
เฒ่ามาเดี๋ยวไม่ได้ ขาหนึ่งเหยียบอยู่ฟังขาหนึ่งเหยียบในน้ำเดียวนั้นก็ว่า
<laughs> ฝนฝนตกบ่ปู่ทางบ่ทางนั้นเมื่อคืนหนูกายไปอยู่ที่วัดปู่น่ะ
เอา กายไม่
หนูกายไปหนูไปบ้านนิคมหนองตาลนั่นน่ะ
กับว่า อืม
หนูไปว่าหมอลำแหม่หนูเรียกว่าอ้าววัดปู่ตัวนี้ว่าซั่น วัดป่าไม้น้อยน่ะ
เอา ไอ้หมอลำมันนั่นขึ้นนี่ เขาเจ้าผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นเฮ็ดงานหยังล่ะปู่เมื่อคืนนี่
เอางานผู้ใหญ่บ้านนั่น
เพิ่นได้ผู้ใหญ่บ้านบ่
เป็นได้ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยจังว่าอยู่เขาเจ้าก็ผูกแขนกันหลายแท้บางคนก็ว่างานแจกข้าวเพิ่นว่า
ว่าบ่แม่นงานผู้ใหญ่บ้าน งานไอ้หมู่สิบสี่นั่น
อ๋อ
แล้ว ก็คือเพิ่นแล้ว เกี่ยวรอบโมงนึงที่เขาจึงเศร้า
จ้ารอตอนไหนกับปู่
รอบโมงนึงที่เดียวจึงเศร้า
เพิ่นเล่นตั้งเมื่อคืนนี่น่ะ
แม่น
จ้า
คือนี่จะว่ารีบนอนนั่นเนาะ
จ้า
ว่าเอา ไอ้ตุ้มหมวดนั่น หลวงพี่มหาอยู่นี่เขาเจ้าวนไปอยู่ที่
อืม
เป็นส่วนปูอยู่ปูเอาก็ไปรถ ก็ไปเลยกัน
จ้า
ระหว่าง พอมาโอก็มาอยู่แต่ว่า มัน เลิกแล้วเนี่ยหูในวัน
อืม
เลย ว่าเอาไปก็ไปรวดหนึ่งทีแล้ว
จ้า
ซ้ำ ไปเป็นนุ่งเป็นงานไปรวดก็จะไม่โมกุลลูก คือผมผมทราบผมว่าได้ผม นี่จะถือว่า ฝ่ามือ
<laughs> จ้าเนาะปู่เนาะเอาบัดที่นี่เดี๋ยวหนูขอสรุปเลขปู่หน่อยเด้อ
อืม อ่า
จากโค้งสุดท้ายปู่ลึกลับกับเซียนใหญ่หมื่นล้านเนาะในคลิปเดียวกัน
แมน
วิ่งตัวเดียวคือวิ่งเก้าเม็ดเดียวเนาะปู่
แมน
ส่วนจับคู่ให้มีเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม ห้าสาม เก้าศูนย์และแปดศูนย์เน้นเม็ดเดียวคือแปดอ่าเน้นเม็ดเดียวคือเก้าศูนย์เนาะปู่เนาะ
หกศูนย์ อืม
เอา ให้ เอฟซีลองพิจารณาแต่ว่ากระดังอยู่ดอกเด็กติดเก่ายังได้ดังตลอดแล้วเนาะปู่เนาะ
แต่ว่า แต่ ตัวร่องเราก็มีอยู่ที่เราหัวบอก
บ่อ๋อปู่คือบ่ถามเรามาให้เนี่ยฮะมันเข้าตัวร่องทันดิ
เราก็บอกเนี่ย
โอ้เราให้ตัวนี้เน้นไปเลยวันนี้เราถือว่าเรามั่นใจแล้วไปแล้วเราจังบ่บอกตัวร่องปู่
แต่ว่าตัวร่องคันเราออกตัวร่อง ได้บ่หลายดอกว่าซั่นได้ว่างสองสามร้อยเนี่ย
จ้ะ โอ้ยขนาดได้บ่หลายดินี่สองสามร้อยแสดงว่าเราวิ่งร้อยล้านแล้วก็สิได้ซ้ำเพราะว่าอันนั้นมันก็สิได้บาทละปุ่นเนาะ
ขนาด ขนาดตัวร่อง อืม
เอาบัดนี้ เวลากะหลายแล้วเนาะปู่ให้ปู่ให้พร เอฟ ซี เฮาเลยก็ได้เด้อ
เอาให้โชคโชคกันหมานสู่ทุกคนเลย เอฟ ซี เฮาไอ้
จ้า มื้ออื่นมื้อฮื้อก็รู้แล้วว่าผู้ใดสิสอบตกสอบผ่านเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวกัน บ่มองมือ คือมือ
จ้ามื้อรื้อมื้อรื้อ
มือ อืม มือก็สามมือก็สามสิบแล้ว
<laughs> ค่ะมื้อฮื้อวันที่หนึ่งเนาะปู่เนาะวันจันทร์เนาะ เอาบัดนี้หนูรบกวนปู่แค่นี้นะบาทนี่จังไงปู่สิได้ไปฉันเขาฉันหยังในบาทนี่
อ่าส่ง ฉันเข่าลงมาพอดี
อ๋อแม่นบ่โอ้เพราะว่าปู่ฉันทราบเดียวนะหนูก็ลืม
อืมฉันเข่าลงมา
เอา
พอดี
จ้ะพอดีได้คุยกันเนาะปู่เนาะเอาบัดนี้หนูรบกวนปู่แค่นี้เนาะปู่เนาะ
อ่า จ้าจ้าจ้า
จ้ะขอบคุณปู่หลายๆจ้ะปู่